กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับและวันนี้อยู่กับภารกิจวันขอบคุณพระเจ้า อี พี ที่ห้านะครับถ้านับไม่ผิดนะอาจจะนับผิดก็ได้ตอนตอนนี้เราหาหม้อหม้อบ่อแปดนะครับต้นข้าวโพดอยู่วาร์ปล่างนะบ่อแปดมันก็มีแค่สองวาร์ปนั่นแหละ โอเคบ่อแปดบ่อแปดไม่ใช่ภารกิจเมนูอาหารนะไม่มีหม้อนะครับบ่อแปดคือภารกิจเก็บบัวนะ Table Decoration นะครับก็คือจัดโต๊ะอาหารนั่นแหละเอาดอกมงดอกไม้ไปจัดโต๊ะอาหารนะครับเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจจัดโต๊ะอาหารวันขอบคุณพระเจ้าเหมือนกัน โอเค รับภารกิจไปให้เรียบร้อย ก็ขึ้นเรือแล้วก็ไปเก็บกัน เดี๋ยวไปเก็บที่ไกลก่อนแล้วกันฝั่งนู้นนะครับดอกบัวมันเห็นชัดๆอยู่แล้วอะ มีดอกสีขาวกับดอก ดอกสีชมพู เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาเก็บซะ ขึ้นหัวเรือเก็บได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมอ๋อ โอ้นึกว่าจะไม่ขึ้นให้เก็บนึกว่าจะต้องใช้เรือพายซะแล้ว โอเคคือดอกดอกบัวมันคนละสีกันนี่ ได้หมดเหรอ อ๋อมันคนละสีก็เป็นนับเป็นอันเดียวกันเป็นบัวเหมือนกันครับชมพูขาวก็คืออันแรก Collect Water Lily นะครับ Water Lily กับเรือ with the boat นะครับ เก็บบัว ชิวๆ คือถ้าใครจะทำถ้าใครไม่มียังไม่มีเรือใหญ่ก็ใช้เรือเล็กไปก่อนก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ แล้วก็อยู่ข้างวาร์ปอีกสี่ดอก อ่าตรงนี้ครบเลย เฮ้ยฉันจะเก็บบัวฉันไม่ได้จะขึ้นฝั่ง วัยรุ่น ฉันจะเก็บบัวนายพาฉันขึ้นฝั่งเฉย โอเคบัวครบ คือหลังจากที่เราเก็บดอกบัวเสร็จนะต่อไปเขาจะให้เราไปเก็บไอ้ต้นหญ้าคานะที่แรกก็คิดว่า คิดว่าจะเป็นก้านบัวจริงๆมันคือต้นหญ้าคานะครับเนี่ยเนี่ยต้นอย่างเงี้ย เขียวๆเนี่ยเพราะมันเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ นี่เราขี่เรือชนได้เลย น่าจะเอาไปแบบว่าไปแต่งแจกันอะไรแบบนี้ปะ ถ้าเป็นจัดโต๊ะอาหารก็น่าจะไปเสียบแต่งแจกันอุ้ยเลย โอเคสาม นู่นอีก เอาอันนี้เก็บไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ สี่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บอันนั้นแล้วกันมันเป็นไรมันทำไมเก็บไม่ได้เมื่อกี้ เลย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  โอ้ยอันนู้นเก็บไม่ได้มันสองอันอยู่ตรงนี้เหรอ มันทำมาแปดอันเหรอ แล้วอันนั้นทำมาหลอกเหรอ หรือจะเชื่อ โอเคครบแล้วอันนั้นมันทำมาหลอกนะ ว่างมาก อ่ะที่เหลือก็เหลือแค่ตกหอย เหลือแค่หอยสามตัวนะครับ นี่ตัวแรกมาแล้วหอยอะไร หอยเพรียงนะครับ หนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับเป็นหอยขมนะ คือมันก็หอยเหมือนกันนั่นแหละแค่รูปร่างมันต่างเฉยๆมันก็คือเชลเหมือนกันอะ เย่ครบแล้วหอยกาบ Table Decoration ไป อุ้ยได้นักเก็บขยะบ่อแปดด้วย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเราไปส่งอาหารนั่นแหละ ไปเจอกันโลสตาร์เลคครับ เหมือนเดิมอีกแล้ว อี พี นี้เอาของมาส่งนะครับก็คือดอกบัวที่เราไปเก็บมาจากบ่อแปด เรียบร้อย ภารกิจดอกบัวเสร็จสิ้น โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ